นะคะโอ้วันนี้แม่ค้าสวยเนาะ แม่ค้าแท็กซี่ นี่หัวแปลกขนอมั้งเนี่ยเนาะ สวย สวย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  อันนี้ลายอะไร
ลายเรือหงส์
ลายเรือหงส์ นี่นะคะผ้าไหมเสน่ห์ของชุมพลบุรีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นทอเครือเนาะ
เครืออันปรมเครือสมอเครือสโรง
เครืออำปรม เครืออำปรม เครืออำปรมเครือสมอเครือสโรงนะคะ
แม่บ้านพุ่งยืนค่ะนี่
บอก
สีกรม
สีกลมพุ่งยืนเลยบอก ทำไมสีมัน ทำไมมา
จ้ะเป็นผ้าสองตะโกค่ะ
เอาแต่มาสองตะกอ
ค่ะ
พุ่งยืนเหรอนี่ดูเหมือนไหมจุนเลย
ไม่ค่ะ พุ่งยืนเลยค่ะเนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
บอกเนื้อสองตะกอบอก
จับ ค่ะ เจ้านี้
อ๋อ เจ้านี้เลย
จ้ะ
สีสดเนาะ ไหนเอาดูนี้ดีกว่า นี่เสน่ห์ของบ้านเธอ อ๋อนี่ไงสโลง
จ้ะเครือสโรง
ไหนดูสิอ่ะดูนี้ดีกว่าดูเครือสโลงสิ เครือสโรง
เครือสโรงจะเป็นน้ำไหลค่ะ
อ๋อเครือสโรงน้ำไหล โอ้เก๋จน เครือสโลง เครือสโลงแต่เป็นน้ำไหล โทนมันจะออกเป็นเขียวเหลืองเนาะแล้วก็ส้มเนาะแล้ว
ค่ะ
ก็มีกระนิวด้วยเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
นี่คือเสน่ห์ของอำเภอชุมพลบุรี นี่2 เมตรไหม
เกินค่ะ
อ๋อเกินแต่คือ1 ผืนใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อ๋อ คือมันเป็นเหมือนสโลงน้ำไหลเพราะฉะนั้นใน1 ผืนมันก็เลยไม่ซ้ำนะคุณผู้ชมดูก่อนนะ
จ้ะ
พอมาถึงตรงนี้เนาะ ถึงตรงนี้ เขียวเนาะ จากตัวนี้เป็นม่วงเนาะ พอด้านนี้มาเป็น ดูพลิกไปด้านนี้สิ นี่นี่มันจะเป็นแบบลักษณะแบบนี้สโลงแบบนี้ นะคะสโลงแบบนี้ เก๋อ่ะต้องแบบว่า <laughs> คนที่ เอาไปซื้อไปเนี่ยจะไปตัดไหม ตัดนี่เส้นพุ่งไหมบ้านเนาะ
ค่ะ
อันนี้ที่จิ๋วโชว์อยู่อ่ะ
เป็นเครืออันกลมค่ะ
อ๋อเครืออันปรม
น้ำไหลเหมือนกัน
อ๋อน้ำไหล น้ำไหลเครืออัมปรมใช่ไหม
หลายลายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
จะมีจุดเล็กๆ
นี่กี่ตะกอ
สองค่ะ
บอกว่าแต่หนาเนาะ หนูยกซิหนูยกซิเอี้ยง สองตะกอแต่หนา
บองยืนตังกายยี่ห้อง6,600
นี่น้ำไหล น้ำไหลนี่สวยดี นี่เครือพกามาออมนั่นนี่เนาะใช่ไหม
เครืออันปรมค่ะ
เอาเครืออัมปมบอกเออใช่เครืออัมปมแต่ว่ามันเจอเส้นยืนเป็นสีออกนี้เนาะ อ้าว ไล่แต่ความ โอเคสวย สวยนะคะ อันนี้ก้นหอยใช่ไหม ก้นหอยสีสดสด เห็นนะคะโอ้ ก้นหอยนี่หนามากเลย
ค่ะ เป็นไหมรอบนอกค่ะ
ไหมรอบนอก
6,300ทอนโม
คุณผู้ชมดูนะคะ สวยมาก ส่วนใหญ่เขาจะไปทำอะไรได้เนี่ยเป็นตัดบอกสวย ก้นหอย ก้นหอย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์สวัสดีค่ะ เห็นนะคะ นี่แม่ค้ากำลังเก็บตังค์อยู่ เดี๋ยวนะคะแม่ค้ากำลังเจรจาต่อรอง
ไปจ่ายค่านั้นเขาก่อน
เจรจาต่อรองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขายดีไหม ขายดีไหม ขายดีไหมขายดีไหม
ขายดีค่ะ
ขายดีนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะสวัสดีค่ะ